สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาครับสวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็ตรงกับวันเช้า สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ตรงกับเช้าวันที่ 11 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ ผมก็ จะออกมารดน้ำผักนะครับหลังจากรดน้ำผักเสร็จนะครับผมก็ นะครับ เอาเวลาช่วงเช้านะครับก่อนจะไปทำกิจกรรมอื่นนะครับมาสำรวจตรวจตราแปลงอ้อยที่เราปลูกครับ อ้อยบริเวณนี้นะครับก็ปลูกทั้งหมด 60 กว่ากอนะครับ ก็มีอ้อยอยู่ นะครับ6สายพันธุ์นะครับก็ปลูกไว้นะครับเพื่อขยายพันธุ์ครับ ก็ประกอบด้วยนะครับ อ้อยดำเมยชัดนะครับ อ้อยดำไต้หวัน อ้อยแดงน้ำผึ้ง อ้อยสายน้ำผึ้ง แล้วก็ อ้อยเหลืองสิงคโปร์นะครับ สำหรับการตรวจตรานะครับหรือว่านะครับดูแลอ้อยที่เราปลูกเนี่ยนะครับ ก็จะดูตั้งแต่นะครับ ปลายยอดของเขาลงมานะครับมาหาลำหรือว่า นะครับส่วนที่เป็นโคนต้นของเขานะครับว่า มันมีอะไรนะครับที่ ทำให้อ้อยของเรา หรือว่าเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้อ้อยของเราเนี่ยนะครับไม่เจริญเติบโตไหมนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ปลายยอดนะครับว่าส่วนปลายยอดของเขาเนี่ยลงมาเนี่ย มียอดแห้งยอดไหม้ไหมก็ มีพวกโรคพวก แมลงหรือพวกหนอนไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ้อยดำมอริชัสนะครับ กอนี้นะครับมีอะไรผิดปกติไหมก็มีนะครับ นี่อย่างลำนี้นะครับ ถ้าพี่ป้าน้าอาดูดีๆนะ ถ้าดูจากส่วนโคนเขาขึ้นมาเนี่ย ลำเขาค่อนข้างเสมอแต่ว่ามาถึงโคน ถ้านับจากโคนขึ้นมาป้องนะครับลำป้องที่1 2 3 4 5ลำป้องที่5ที่6เนี่ย ครับป้องนี้กับป้องนี้5 6นะครับ ก็จะเห็นว่าลำป้องเขาค่อนข้างเล็กจิ๋วเนาะ เกล็ดขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างโตขึ้นมาละครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่าส่วนลำป้อง ที่5เนี่ย เราจะมองเห็นรูนะครับรูเล็กๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เกิดจากการที่ นะครับลำป้องหรือว่าลำอ้อยนะครับ ส่วนนี้นะครับโดนหนอนกอเขาเข้าทำลายนะ คือลักษณะเจาะเข้าไปนะครับ กินเนื้อข้างใน แต่ว่าลักษณะรูเขาเปิดเนี่ยก็แสดงว่า นะครับหลังจากที่เขาเข้าไปกินแล้วนะครับสักระยะเขาก็ออกมานะครับเพื่อ นะครับ เขานะครับตัวหนอนนะครับจะไปเข้าดักแด้แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อ สำหรับผีเสื้อก็เป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับที่เขาชอบมาวางไข่ทำรังวางไข่ อาจจะเป็นส่วนของ ใบอ้อยนะครับเป็นหลักนะครับ พอหลังเขาออกนะครับก็ทำให้อ้อยส่วน ลำป้องที่ขี้เกียจที่แกะ8ขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีปกตินะแต่ว่ามันจะขอดอยู่ก็ ลำป้องที่5ที่6นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดปัญหาไปเพราะว่าหนอนออกละนะครับ ลำอื่นก็ถือว่ายังปกตินะครับ ใบอ้อยก็ถือว่าใช้ได้ครับอุดมสมบูรณ์นะครับเจริญเติบโตดีนะครับพัฒนาการดีครับ ตรงนี้ก็เป็นอ้อยพันธุ์ แดงน้ำผึ้งนะครับ อ้อยพันธุ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอ้อยเนื้อค่อนข้างกรอบอีกชนิดหนึ่งพันธุ์เนาะนะครับแต่ว่าเขาจะมีข้อเสียก็คือ ตรงป้องข้อเขาค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับ เปียกปูนนิดนึง ครับ แล้วก็เวลาเขาแก่ตัวมาเนี่ยเปลือกเขาก็ ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะแต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยจะค่อนข้างกรอบนะครับก็สามารถเคี้ยวได้ครับ รสชาติอร่อยครับทั้งสองสายพันธุ์นะครับทั้งอ้อยดำมอริชัสแล้วก็อ้อย แดงน้ำผึ้งนะครับ ก็พยายามสำรวจให้ได้มากที่สุดนะครับแต่บังเอิญนะครับผมปลูกอ้อยตรงนี้ไม่มากเนาะผมก็สามารถนะครับ เข้าสำรวจตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยปลูกจำนวนเยอะครับถ้าจะให้มา สำรวจตรวจตราแปลงอย่างนี้มันก็ ค่อนข้างทำได้ลำบากเนาะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ช่วยลดปัญหาเรื่องการเข้าทำลายของหนอนกอ ได้ส่วนหนึ่งก็คือการลอกกาบนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลอกกาบโอกาสที่หนอนจะ มาอาศัยตัวหรือว่าหลบซ่อนเนี่ย นะครับโดยเฉพาะบริเวณครับ ส่วนกาบเขานะครับที่มีกาบยึดเนี่ยกับลำปองเขาเนี่ยนะครับเขาก็ นะครับหลังจากที่เขามาวางไข่บนใบเนาะ ใต้แผ่นใบนะครับ ประมาณ 5-7 วันเขาก็กลายเป็นตัวหนอนอ่อนเนาะนะครับ แล้วก็ไต่ลงมานะครับมาอาศัยนะครับบริเวณ กาบเขานะครับโดยเฉพาะข้อป้องข้อเขาที่ยังอ่อนเนี่ยนะครับสามารถเข้าทำลายได้ง่ายนะครับ แต่ว่าส่วนข้างล่างที่เราลอกกาบเนี่ยมัน เปลือกเขาเริ่มแข็งแล้วนะครับการเข้าทำลายมันก็ ลดน้อยลงนะครับ ผมก็ปลูกกล้วยไว้นะครับแซมนะครับก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ้อย สายน้ำผึ้งนะครับ อ้อยพันธุ์นี้นะครับลำเขาค่อนข้างตรงนะครับ เป็นอ้อยที่มีลำค่อนข้างสวยนะครับเวลาเขาโตขึ้นมานะครับลำเขาค่อนข้างตรง รสชาติดีนะครับ อ้อยพันธุ์นี้นะครับเปลือก อาจจะหนานิดนึงนะแต่ว่าเนื้อข้างในก็ค่อนข้างกรอบนะครับ ก็สามารถเคี้ยวทานเป็นอ้อยสดได้นะครับ ข้อเสียของอ้อยพันธุ์นี้ก็อีกนิดนึงเนาะก็คือนะครับลักษณะของโคนแผ่นใบเนี่ยนะครับ เขาค่อนข้าง หักเปราะได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะเวลา นะครับโดนลมนะครับ หรือว่าเวลาเราเดินสำรวจแปลงเนี่ยนะครับบางทีเราก็ผ่านมานะครับมาโดนนะครับในส่วนที่ นะครับ เป็นใบของเขาเนาะที่เชื่อมต่อกับกาบใบเนี่ยนะครับก็ทำให้บางครั้งก็อาจจะทำให้ นะครับเขาหัก นะครับเขาหักได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะหักให้ดูนะครับ นี่ฮะ เขาหักค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าอ้อยพันธุ์นี้มันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันลอกกาบง่ายนะครับ เวลาลอกกาบไม่ต้องกระชากนะครับ บิดนิดนึงก็ออกนะครับ นะครับ ก็ปลูกไปตลอดแนวนะครับ ถัดมาก็เป็นแถวนี้นะครับ มันก็มี บางลำหรือว่าบางต้นนะครับ ก็โดนหนอนเขาทำลายนะครับ โดยสังเกตจากนะครับส่วนยอดที่เขาแห้งนะครับ อย่างเงี้ยครับ เราดึงขึ้นมาแล้วก็ นะครับ แล้วก็ถ้าไล่ดีๆนะ นี่ครับ โดนหนอนเขาทำลายแล้วนะครับ ก็ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเขาเนาะนะครับ ลำนี้เหมือนกันครับนี่นะครับ เดี๋ยววันหยุดเนาะวันหยุดนะครับ หาเวลามา เอาลำที่เขาโดนหนอนนะครับเอาออกเนาะนะครับ นี่ครับ ส่วนปลายยอดของเขานะ นี่ครับลักษณะของ หนอนนะเนี่ย รังหนอนนะครับหนอนผีเสื้อกลางคืนเขามาวางไข่นะ ตรงนี้ยังมีไข่นะครับนี่เพราะว่าสังเกตหลักจากรังเขาเนี่ยยัง ไม่มีรูออกมาเนาะก็แสดงว่าหนอนเขายัง เป็นไข่อยู่นะยังไม่เป็นตัวหนอนนะครับ เวลาเรากดนะครับ ไข่เขาเป็นร้อย200เลยนะครับนี่ ครับเล็กๆนะครับไข่เขานะครับ นี่นะครับ ก็โดนทำลายออกจะออกลักษณะสี ขาวขุ่นนิดนึงนะก็แสดงว่าครับผมทำลายตัวหนอนเขาออกแล้วนะครับ จากหนอนหนึ่งรังนะครับเขาสามารถนะครับลงทำลาย ต้นอ้อยนะครับได้หลายต้นทีเดียวนะครับ ก็อย่างนี้นะครับถึงได้ออกมาสำรวจตรวจตานะครับแปลงอ้อยเนาะนะครับ ตัวหนอนนะครับพอเขา กลายเป็นตัวหนอนเนาะส่วนหนึ่งเขาก็ ลงทำลายในส่วนยอดนะครับแต่ว่า อ้อยเราก็4 เดือนกว่านะครับ4 เดือนนะครับ4 เดือนกว่าก็ส่วนยอดอาจจะแข็งนิดนึงนะแต่ว่าเขาจะมาทำลายในส่วนปล้องนะครับที่ยังอ่อนๆนะครับ อย่างที่ผมพูด ผ่านมาเนาะนะครับ สำหรับการป้องกันนะครับเรื่องหนอนเนาะ เบื้องต้นผมก็ใช้นะครับ เมทาไลเซียมนะครับผสมกับบิวเรียนะครับในการฉีดพ่นนะครับ มันก็ช่วยป้องกันได้พอสมควรนะครับ โดยนะครับโดย สารกำจัดทั้งสองเนี่ยเขาเป็นเชื้อรานะครับ ไม่ใช่สารเคมีเนาะนะครับ ถ้าใช้กรณีเราใช้สารเคมีในการกำจัดมันก็อาจจะเห็นผลเร็วเนาะ นะครับ แต่ว่า นะครับเมทาไลเซียมนะครับแล้วก็บิวเวเรียมันก็อาศัยเวลานะครับเพราะว่า หลังจากเชื้อราตัวนี้นะครับได้เข้าสัมผัสนะครับผิวหนังของตัวหนอนนะครับหรือว่าพวกแมลงเนี่ย นะครับมันจะค่อยๆนะ เข้าทำลายนะครับผนังเซลล์ของหนอนแมลงนะครับก็ต้องใช้เวลามันไม่เหมือน กับพวก เราใช้นะครับพวกสารเคมีครับที่สัมผัสแล้วก็ ทำให้หนอนหรือว่าแมลงตายทันทีครับ อย่างกรณีนะครับ แล้วก็ต้องเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับอยู่นิดนึงตรงนี้โตแสดงว่าหนอนออกแล้วแต่ว่าตัวนี้มาเจาะใหม่นะครับเนี่ย ลักษณะ เขาเรียกว่า มูลถ่ายของหนอนเนาะ นะครับมูลถ่ายของหนอนเนี่ยเขาทำลายก็ประมาณ2วันนะครับดูจากสี ถ้าเขาโดน หนอนเข้าทำลายนะครับ ใหม่ๆนี่ลักษณะ มูลถ่ายของหนอนเขาจะออกลักษณะเป็นสี เหลืองใสๆนะ แต่ถ้าหลังผ่านมานะครับ 2-3 วันจะนะครับสีนะครับของมูลถ่ายเขาก็จะออกสีเข้มนิดนึงนะครับ เพราะส่วนหนึ่งเขา ถูกลมถูกแดดอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ มูลถ่ายเปลี่ยนสีนะครับ โอเคครับพี่ป้าน้าอาครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับวันนี้ผมก็ นะครับ มาสำรวจตรวจตราแปลงอ้อยที่ผมปลูกนะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ